ไหนเนี่ย
มาแล้วหามันหุ้มไปเจอเอง
อ่า มาแล้วนะครับ วันนี้มิสเตอร์เกมนะครับ เอ่อ จะมาขุด
จิ้งกุ่ง
จิ๊กกุ่งครับผม ก็จิ๊กกุ่งนะครับ จะเป็น
ให้โชว์หน่อย
คล้ายจิ้งหรีดตัวใหญ่ๆนะฮะ ที่อยู่ในดินนะครับ
นี่
เนี่ยนะครับ จะมีรูเล็กๆอยู่ในดินนะ นี่มิสเตอร์เกมวันนี้ก็จะมาขุด ขึ้นมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
เดี๋ยว ดำดำเอาเสียมไปโขกหัว
นี่ฮะ
เอา เจอแล้วครับผมมาดูนี่
อ้าว
ไหน
เฮ้ยเจอแล้ว
มาแล้ว เจอแล้วครับ
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
เห็นไหม
มิสเตอร์เกม เจอแล้ว โอ้ขาขาดนี่หว่า
ขาขาดไปเลยแรงเกิน
ไอ้มิสเตอร์เกม มิสเตอร์เมกหยิบออกมา
<laughs> ตัวเมียนะครับหนุ่มเนี่ยเป็นตัวเมีย จะให้ดูตัวเมียเป็นยังไง
นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยกัด
กัด
นี่ฮะ อันนี้เป็นตัวเมียเห็นไหม
ดูใกล้ๆครับ นี่ฮะ
มันจะมีตัวนี้ฮะที่แทงแทงไข่
อ๋อ
อ่า สำหรับตัวผู้จะเป็นปีกแบบชาๆอันนี้ปีกเรียบนะครับ
ครับ
โอเคได้หนึ่งตัว
อ๋อ โอ้โห
เป็นเดี๋ยวเรามาดู
เป็นแปด
เรียบร้อย
รู
ตัว
ไหนไหมรูรูตัวไหน
อ่ะ ตามหารูมันต่อไปครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่นี่นี่
นี่นี่ ดูนี่ก่อนอะไรนี่
เอารูนี้ก่อนนะ
ไหน
นี่
นี่นี่
ไหนรูมัน
นี่นี่
เอารูนี้เหรอ
มันจะ
อ๋อมัน มันจะมี
ขุย
ดินขุย ขุยดินอยู่นะครับ สังเกตง่ายๆ ตรงที่มีขุยดินแล้วเราจะเขี่ยไป
นี่
เขี่ยไปเรื่อยๆ ก็จะเจอรู
เป็นรูเป็นรูแบบนี้
รูแบบนี้
โดนงู
นี่
นี่ครับ
อันนั้นรูหลอก
อ้าว เจอแล้ว
ไปเราต้อง
เจอรูมันแล้ว อ้าว มิสเตอร์เกมจัดการฮะ มิสเตอร์เกม
คนหลังห้องนะ
<laughs> มิสเตอร์มิกเป็นคนเก็บนะครับ เป็นคนถือขวดวันนี้
ขวด
อ้าว กี่โลวะเนี่ย
เยอะ
นี่ครับ เจอไหมครับ ยังไม่เจอครับ
ทำไมรูนี้ลึกจัง
มันน่าจะตัวใหญ่มากหรือเปล่า ไหนอะ
มีข่าวดีครับคุณรูหาย
โอ้โหยโอ้โหยขุสนาน อ้าวเจอแล้ว ปีกไม่มี อาหารหลักของมิสเตอร์มิกฮะ เฮ้ยเคี้ยวดูดิ เคี้ยวดูดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทั้งนั้นเลย
รสชาติ อ่า ก็มีแบบ
หายแล้วหายไปแล้ว
ฟาวเหมือนกันนะฮะ
มันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างนะฮะ
อ่า ครับผม ไม่ง่ายนะฮะ ไม่ง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ง่าย
ไหนนี่เหรอ
อืม
โอ้ สุดยอดมากเลย
โอ้ อาหารหลักของมิโดมินี่เต็มเลยอ่ะ
<laughs>
เนี่ยเนี่ย
นะ นี่นะครับ
ยุงเยอะมาก
เราใจเย็นนะครับเดี๋ยวไม่งั้น
คอขาด
รูจะหาย
ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับบ้าน ทำมาหากินแบบบ้านๆแบบมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ผมก็ได้กลับมาเที่ยวที่บ้านแล้วก็มา
เฮ้ยเจอแล้ว
เจอกับมิสเตอร์เกมก็ มา ร่วมรายการถ่ายคลิปนี้ด้วยนะครับ โอ้โห
เป็นผู้บรรยายครับ
ครับ
ผู้พิพากษา
<laughs> เจอยังครับ
ยัง
ยังเลย
ยังยังลึก
เออแต่มิสเตอร์เกมรู้สึกว่าจะขุดเจอ จะขุด
จะขุด
เจอแต่ตัวใหญ่ๆแล้วก็ลึกๆทั้งนั้นเลยนะครับ
นั่นนะ
โอ้โห มิสเตอร์มิก ได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ท้ายก็เจอครับผม
เจอไหมครับ
เจอครับ
เข้ามาแล้วครับ
นี่ครับผมนี่ฮะ
เฮ้ยเจอแล้วดูสิครับเนี่ยสุดทางของรูนี้ก็เดี๋ยวมิสเตอร์
นี่ฮะ นี่ นี่
มิสเตอร์เกมจับออกมาฮะ
เดี๋ยวจะดึงมาหน่อย
ตัวผู้หรือตัวเมียดูสิ
ตัวเมียครับ
รู้ได้ไงมันมี
มันจะได้มีใครให้กิน
มันมีอะไรให้สังเกต
รู้ครับ
ขออีกทีฮะขออีกทีครับ
นี่ไหม ตัวเมียปีกจะเรียบ
อ๋อปีกจะเรียบมันแบบนี้
แล้วก็มีนี่นี่ตัวแทงไข่เห็นไหมครับไอตัวนี้มัน
ลองจับดู
ตัวแทงไข่คือ
นี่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 
ขี้มันเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ขี้มัน
<laughs>
นี่ เห็นไหม
อ๋อนี่คือตัวแทงไข่
ใช่เวลามันไข่ปุ๊บมันจะแทงลงดินเลย
เอาเอาเอาก้นของ
แหลมแหลมเนี่ย
ของเขาตรงนี้
ใช่ครับ
ดูด
แล้วก็จิ้มไปมันก็ไข่
จิ้มลงไป
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเจอตัวผู้เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงครับว่าเป็นยังไงเนาะ
แล้วแล้วถ้าถ้าอย่างนี้เอ่อตัวนี้จะไปทำเมนูอะไรครับเนี่ย
แล้วแต่พี่พี่แปลเมนูอะไรวันเนี้ย
อ๋อน่าจะทอดกระเทียมได้ไหมฮะ
คนคนคน คนหลังกล้องอยากกิน
คนหลังกล้องอยากกินนะมึงโอ้โห
มิสเตอร์เกมก็เลยจัดให้นะครับพร้อมกับทำคลิปด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับมากับพี่รุ่นใหญ่เลยนะ
นะ
ก็มา
นี่นี่นี่
พ่อของมิสเตอร์มิกนะครับมาควบคุมบรรยากาศในการขุดนะครับ
นี่ฮะ คนพากินครับผมนี่ ไม่ชีอยู่ดีๆครับผมพามาขุดจิ้งกุ่งเฉยนะ แน่นอนจริงๆหาเรื่องเหนื่อยครับผม
หาเรื่อง หาเรื่อง
หมูไม่กินนะ
เอ้ย
กินจิ้งกุ่งเนี่ยนะ
แพงฮะหมูแพงฮะ
มาหมูแพงอ่า
หมูแพงฮะช่วงนี้ขุดแมลงกินกัน
<laughs> ลดลดอ่าค่าใช้จ่ายนะครับผม
อ่า เจอแล้วครับ
ตัวเมียหรือเปล่าตัวเนี้ย
โอ้โหเยอะ
นี่
นี่ครับ
โอ้โหดีแล้ว
ตัวใหญ่มากเลยครับ
ตัวผู้ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้
เยอะมาก
เอาไปทำอะไรอ่ะเกี่ยวเบ็ดตกปลาเหรอ
ทอด
ทอดนะทอด
ต่อ
นี่
เกี่ยวคนตกเบียร์
นี่อ่ะ
เยอะมากพ่อ
อ่าโลนี้ให้มิกขุดนะครับ
เห็นไหม
ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผม
นี่คือหัวหาย
เฮ้ย เฮ้ยนี่
อ้าว
อ้าว
เอามา
เฮ้ย
เจอรวดเร็ว
เจอง่ายจังอะ
เฮ้ย
เจอง่ายมากครับ
อ๋อแสดงว่ารูนี้น่าจะมีสองตัว
เก็บครับ
น่าจะมีสองตัว
รูนี้ รูนี้อาจจะเข้าคู่แล้วนะครับอันนี้เป็นตัวเมียด้วย
โอ้ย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  ครับ โอ้ยจะเล่น
รูนี้อาจจะเข้าคู่แล้วนะครับ เพราะว่า ถึงเวลาเขาร้องอ่ะร้องตอนกลางคืนแล้วเขาจะมาเข้ารูเดียวกัน
อืม
มีตัวผู้กับตัวเมีย
หยิบหยิบเงียบ
แบบนี้เราขุดทีเดียว
ใช่ ได้สองตัว
ได้สองตัวยิงปืนนัดเดียวเหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดขุดจิ้งหรีดครั้งเดียวได้จิ้งหรีดสองตัวนะครับ <laughs> จิกุง
อ่า ดูต่อไปครับรูไหน
เฮ้ย อะไรอ่ะยังเหรอ
ยังครับ
ผมผมเกลียดเกลียดการจับ ผมเกลียดการจับเสียงของมิสเตอร์มิกจริงๆ
แล้วเนี่ย
จับสั้นเหลือเกิน
กลัวดินมันจะเจ็บนะครับ
เอ้ารูหายอ๋อนี่ไง
<laughs> ตก
เราเราอยู่ข้างหน้าดิเราอย่าไปอยู่หลังรูดิมันจะได้มีกำลังในการขุดเอออย่างนี้นะ
ลึบ ลึบ กับโดนัท
อย่าไปอยู่หน้าเสียมนะ
นะครับ นะครับ
อ่าขุดไปครับ
มันเดิน
ในรูนั้นรูครับนี่
เดินเข้าไปต่อเลย
ขุดไปอีก
กดเข้าไปต่อ เผื่อเจออีก
เจอไหมครับ ไม่ได้นะฮะ รูนี้ต้องหาเพิ่มให้ได้นะครับ หาแล้วครับเจอแล้วครับ
ใกล้แล้ว
ไกลแล้ว ไกลแล้ว
ใกล้จะหาใกล้จะรูหายแล้วครับ
จริง
หายไปแล้วด้วยนี่
มิสเตอร์มิก ฮิกฮิกฮิก
เมื่อกี้หนูเห็น
ไอ้รูหายไม่ว่านะครับกลัวมันจะเละนี่แหละ
ที่กูตาย
โอ้ย
<laughs>
ใช่ไหมครับ
ดีดครับผมโดนดีด
สรุปว่ากัดหรือดีดครับ
โดนดีด
ดีด
ดีด
ถ้าใครแย่
พี่กุ๊กกุ๊ก
รูหายไป
ไปมันจะดีด
เคย
แล้ว
อ่า
ย่างย่างอยู่ข้างล่างตึลึก
ชั้นลึกชั้นล่างอีก
ขุดไปอีก
ขุดลงข้างล่าง
ขุดลงต่อ
มุมนั้นมุมนั้น
อย่าขุดตรงๆลูกขุดตะแคง
มิก
พี่กุ๊กกุ๊ก
ข้างเลยขุด
มิก
เคยโดน
ซ้ายขวา
มันเข้าไปอยู่ใน
ครับ
เออน่ะเละเลยน่ะเอาในมือนั่นในมือนั่นมานี่แล้วเอาเอานี่แล้ว
รองเท้าตัวใหญ่มาก
ออกมานี่เหรอเฮ้ย
ไหน
เจอแล้ว
หน้า
อืม
ตัวไหนตัวผู้ไหม
ตัวเมีย
อ้าวตัวนี้ตัวแม่อีกอะ
น่าจะเป็นเป็นไอ้เลเลเรเดียนเรเดียน
สุด สุดสุดทางฮะ
รอ
ดูใหม่ดิดูใหม่ดิ
สุดทางยังครับ
สุดทางยัง
สุดทางเนี้ยถ้ายังไม่สุดทางขุดต่อรูนี้ได้สองตัวแล้วนะครับแต่รูยังไม่สุดนะครับ
หลุดแล้ว
ถูกแล้ว แสดงว่า
หลุดแล้ว
เข้าผิดรู
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ก็ไม่แน่เสมอไปเพราะบางรูก็เป็นตัวเมียสองตัว
เหรอครับ
หลุดแล้วอ่ะ
ไหนดิมันไม่หมดง่ายๆหรอกนะลูก
หมดแล้ว
เอาแล้วมันหายไป
สุดยอดนะครับ หนึ่งรูได้ทั้งสองตัวนะครับ
สองตัวแล้วเป็นตัวเมียด้วย สุดยอด
พ่อของมิสเตอร์มิกบอกว่านี่นะเจอแน่นอนครับ ตื้นฮะ ตื้น
อันนี้ชื่อนะครับ
ตื้นครับ confirm แล้ว
confirm
ครับ confirm ครับ
นี่ไม่เห็นรูเลยนะเนี่ย
คุณอ่ะ
อ๋อ
เออ คุณผิดฟัง
มิสเตอร์เกมลุย อุ้ยรูใหญ่ไง ไม่รู้ใหญ่อ่ะ
โอ้ยตัวนี้เนี่ยสิบตัวเลย
อุ้ยดำเสียมยาแข้งหัว
อืม
เพื่อนเยอะมากเลยนะพี่ดมิก
เฮ้ย มิสเตอร์มิก
ฮะ
ชิมดูตัวนี้
หาหลัก
แล้วก็ตามรูนู้นด้วยนะ ตามทุกรูเลยเพราะมัน
บางทีรู้หรอก
ไม่ไม่มันสวนมันหลายตัว
อ้าว
เจอไหมครับ
ทำไมมาหลายรูจัง
ยังครับ ยังยังไปต่อได้อีก ยังไปต่อได้อีก
ไหนว่าตื้น ไหนว่าตื้น
ทำไมหลายรูจัง
มิสเตอร์เกมเจอแต่รูใหญ่ๆ แล้วก็ลึกๆไกลๆทั้งนั้นเลยนะ
แกล้งอะไรกันหรือเปล่า
แล้วก็เป็นตัวเมียทั้งนั้นเลยนะฮะ
ตัวเมียทางนั้น
คนหน้าตาดีก็มักจะเจอตัวเมียเยอะนะครับ
เจอแล้ว
นั่นไงตัวเมียแล้ว
ว้ายตัวเมียอีกแล้ว
ตัวเมียแล้ว เห็นได้รู้เลยว่าเป็นตัวเมีย
<laughs> นี่ถ้า หาคู่ก็คงจะดีนะ เจอง่ายอย่างนี้นะฮะ
เนี่ยเห็นไหม
โอ้โหย
เนี่ย เนี่ย
โอ้โหยเน้นๆครับมิสมิก
นี่ตามิกจับมาให้ดูหน่อย จับมาดูว่าเป็นตัวเมียอีกแล้ว
มันมีกี่ตัวมีกี่ตัวครับมีตัวเดียวเหรอ
นี่ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเมียจริงๆด้วย
เพราะว่ายังยังไม่จับคู่ถ้าจับคู่จะมีสองตัว
นะฮะ
แต่ถ้าตัวใหญ่น่าจะลึก
อ๋อถ้าเกิดเข้าคู่กันจะมีสองตัวเหรอ
ใช่ ตอนนี้เขายังไม่ร้อง
ไหนฮะรูไหนครับรูไหนอีกรูนึงฮะ
นี่ใช่ไหม
เกมตะกี้ลงนะ
เนี่ยมันอยู่เลย
เออ ให้มันอยู่ไหนเนาะ
ถ้าจับคู่มัน ถ้าจับคู่จะมีสองตัวรูหนึ่งอะ
รูต่อไป
ไหนเนี่ย
แม่ดงมันอยู่นี่เลยเห็นปะ
ดงมันอยู่นี่นะ ผมว่า
ดงจิกกุ่ง
มีรูเยอะมากเลยดงจิกกุ่งนะครับ ดงจิกกุ่ง
หาย
เป็นอาหารพื้นบ้านเอ่อที่หาทานได้ยากนะครับผมว่ามันอร่อยมากๆเพราะมันตัวมันโตนะมันก็เหมือนกับจิ้งหรีดนะครับใครเคยกินจิ้งหรีดอ่ะ
ใช่
ก็จะ กินจิ้งกุ่งได้เหมือนกันนะครับ
มันก็อันเดียวกัน
แต่อันนี้มันอร่อยกว่าว่ามันตัวใหญ่
ถ้าที่จิ้งหรีดจิ้งหรีดจะตัวเล็กๆสีดำๆนะครับ
ใช่เลย
แบบนี้ก็เอ่อถ้าเอ่อภาษากลางก็จะเรียกว่าจิ้งหรีดนะครับจิ้งหรีดตัวใหญ่นะครับ
นี่ก็แม่นนะ
แต่ถ้าในภาษาพื้นบ้าน
โหสองลูก
ที่อยู่แถวนี้ก็จะ เอ่อ
ให้เดือนครับ
เป็น
<laughs>
นี่ก็จะเป็นเอ่อ เรียกว่าจิ้งหรีดบ้านนะครับ จิ้งกุ่งนะในภาษาพื้นบ้านก็เรียกว่าจิ้งกุ่ง
นี่ไม่จิ๊กป่อง
จิ๊กกุง
<laughs>
นี่ไม่มีอะไรจะกินกันครับ
เออ
ต้องมาคุยดิน
เหมือนกับไม่มีอะไรจะกินใช่ไหมมิสมิกโอ้โห
โอ้ย รู้ไหมอร่อยขนาดไหนเนี่ย ออกไปแล้วครับผมรูนี้
หนีไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้ว
เพราะมันรู้ว่ามิสเกมจะมาลุยนะครับ
ใช่ เพราะว่ารู้ว่ามันมีคนจะมาบุก
อ๋อ
ชิงตายก่อน
โอ้โหสุดยอดนะ ดูความหวาดผวาในมิสเตอร์เกมนะครับ
อ่ะ
โดนแน่นอนครับวันนี้ ไหนฮะ นี่ฮะดงมันอยู่ที่นี่นะดูดิ นี่
ไหน
นี่ฮะ นี่ครับ
เต็มเลย
นี่ครับดงดงเลยแบบ พอดูไปก็เจอดูไปก็เจอนะ
ดงที่กู
ดงจิกุ่งครับ ผมชอบในคำว่าจิกุ่งเนี่ย
เหรอ มองหน้าผากนะ
เอาหัวแตกนะฮะนี่
แต่ไทยอีสานเรียกว่าจิ้งป่มใช่ไหม
เรียกว่าอะไรนะ
จิ้งป่ม
จิกบ่ม
<laughs> จิ้งป่ม
แม่นกับผู้เรียกไม่เถอะ
เออ ได้กี่ตัวแล้วครับมิสมิก
สิบครับ
โอ้โห
แป๊บเดียวเอง
สิบตัว
แป๊บเดียวสิบตัว แบบนี้
เยอะมาก
โอ้โห
เจอแล้วตัวเมียแน่เลยตัวเนี้ย
ทอดนะฮะ
ตัวเมียอีกแล้ว
ตัวเมีย
ว้าว
เห็นไหมนี่ตัวมิกเห็นไหมตัว
คนหน้าตาดี
แล้วตัวผู้
ไหน
นี่ตัวตัวผู้ เห็นไหมครับตัวผู้บะไอ
อ่าตัวผู้ตัวผู้
เห็นไหม ปีกปีกมันจะชาแล้วเวลา
ใบมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
มันร้องมันจะเสียงดังเพราะปีกมันจะสีสีกันอ่ะ
อ๋อมันจะใช้
อ่าใช่นี่
ปีกเนี่ย แบบ เสียดสีกันจนเกิดเสียงแบบวีดโอ้คลื่นความถี่ต่ำนะครับ
ใช่มันเสียง ใช่นี่แหละนี่แหละ อ่า
ปีกมันจะดูแบบ
ให้ดูดูหำดูหำ
นี่ไม่มีเห็นไหม
ไม่มีหำ
อ่าหยักหยักสักสักอ๋อก้นมันจะไม่แหลมนะฮะ
อ่าไม่มี ไม่มีที่วางไข่ใช่ ใช่ไม่มี
เพศของเขาคือเนี่ยฮะ
นี่
กล้องซูมโอเคครับนี่ครับนี่ครับเห็นชัดๆเลยว่านี่ตัวผู้
นี่นี่ตัวผู้ครับผม อ่า
แต่
แต่ดูจากดูจากที่นี่มีตัวเมียเยอะ
แต่ครับ อ๋อดีมากเลยครับ
ตัวเมียเยอะตัวผู้เจอสามตัวนะครับเนี่ย
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ
สิบเอ็ดแล้ว
สุดยอดนะ <laughs> นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นี่ครับนี่ครับ
นี่ครับเจอแล้วนี่ครับ
อ๋อ
แบบนี้ไม่แบบไม่มีขุยอยู่รอบรูก็มีตัวนะครับเพราะว่ามันคล้ายเป็นรูแล้วก็มีดินปิดอยู่นะ
มีตัว
มิสเกมจัดการ
ลงลูกแกลงลูกแก
นะ
หรือว่ารูล้างไอ้รูไม่มีตัว
มันมีมันมีปิดอยู่ฮะน่าจะ
ดูอยากแก้ขึ้น
เหรอ นั่นไงนั่นไงนั่นไง ตัวนี้ตัวเมียแน่นอนนะ
นี่ไงเอารถไถมาไถเล่นไปดิกัน
โอ้โห
<laughs> เพียบเลย
กระโดดกระโดดกระคืบ อันนี้เอาเลยอ่ะ
ตัวนี้เจอรากไม้
ไหนฮะ
เจอรากไม้
อ๋อกินรากไม้เป็นอาหาร
ไม่ได้กินรากไม้เจอรากไม้ขวางทาง
อ๋อละ
<laughs> ขวางรู
เรารู้ไหมเถอะ
<laughs> เออยากนะฮะยากกินยาก
ถ้าขุดยากผมไม่เอาเลยมิสเตอร์
นี่ครับ
อันนี้นี่กอกระชายเขาเดี๋ยว
เกมโอ้โห
อ้าวเหยียบกระชายเขาเละเลยฮะ
อ่า
<laughs> กลับบ้านไปก่อนเลยฮะ
ก็เป็นตัวมีครับผมเหยียบกระชาย
โอ้ยเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่นะขอ ขอโทษด้วยนะครับว่า
โอ้โห
โอ้โห ก็นึกว่าเป็นต้นอะไรนะครับที่ไหนได้เป็นกระชายเขานะครับ
แต่ใครไม่รู้ปลูกไว้ปลูก
พ่อมิสเตอร์มิกจัดการเละเทะไปหมดเลย
เหยียบ โอ้โห
แล้วแล้วรูนี้ครับเนี่ยปิดอยู่เนี่ย
ไหน
นี่ครับ จิกกุ่งครับแม่
ด้วงอ่ะด้วงที่มันทำอะไรจอง
เยอะ
เนี่ยเยอะมากครับ มิสเตอร์เกมวันนี้จะเอาสักกี่ตัวฮะ
ประมาณ
ร้อยตัวถึง
หนึ่งพันตัวครับ
โอ้โห ผ่านไปแล้วนะฮะสิบตัวนะครับ
หนึ่งพันตัวก็ประมาณหนึ่งวันนะครับ
โอ้โหสบายสบาย
โอ้โห หนึ่งพันตัวก็ประมาณสี่สิบห้าวัน
ก็เป็นการขุดแบบนี้ก็กลายเป็นเหมือนกับพรวนดินนะฮะพรวนดินไปกับเขาเลยนะครับได้ออกกำลังกายแล้วก็พรวนดินให้กับต้นไม้ไปด้วยนะฮะ
ออกกำลังกายไปด้วย
แต่ไม่ใช่ที่ของเรานะ
ไม่ใช่
ที่ใครเข้าไม่รู้
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอีกวันหนึ่งเขามาด่าหรือเปล่านะครับผม
ใครไปทำไม่ <laughs>
สำคัญอยู่ตรงนี้ เอาโหย
รู้สึกว่าลุงนี้จะเป็น
ลึกฮะ รูนี้น่าจะมาโอ้ยอุ้ยอุ้ยเจอแล้วเห็นแข้งเห็นขานะครับดูนะครับ
นั่นไงเจอเจอขาแล้ว
ไปฮะ
จับคออีก
มา
นี่
โหดินเต็มหน้าเลยนะตอนนี้ ไหนครับเห็นเห็นขายัง
เป็นไง
เห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นขายัง
ตัวเมีย
เห็นขายังเฮ้ยออกมาตัวใหญ่ด้วยครับ
ตัวเมีย เฮ้ยตัวผู้ตัวผู้
โอ้ย
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยนะตัวนี้
ตัวผู้ นี่ตัวผู้เห็นไหมครับ
ตัวมันใหญ่มาก มิสมิกจับฮะกัดฮะกัดมือป่ะ
นี
ไหนฮะโชว์หน่อยโอ
่ โชว์หน่อย้
ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาหน้าปกหน่อยเอาหน้าปกหน่อยโชว์โชว์
อืมใช่โชว์หน้าปกหน่อยนี่ครับว้าว
แบบนี้เอออย่างนี้เออ
โอ้ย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 โอ้โห
อ่า โอเคโอ้โห
กริ๊ง
ตัวผู้ก็ใหญ่เนาะ
สุดยอดนะครับตัวผู้ก็ใหญ่
ตัวผู้ตัวใหญ่
อาหารสมบูรณ์นะ
สิบสอง
อ่ามีคนมาร่วม
น้ำแจม
เป็นร่วมแจมคลิปเป็นสักขีพยานไปด้วยนะฮะวันนี้
ตอนนี้ก็โอ้โหร้อนมากครับผม
โอเคครับ
เหงื่อ
พอได้กินนะวันนี้มิสเตอร์เกมจัดให้เดี๋ยวเออต้องมาซ้ำอีกทีนะนะมิสเตอร์เกมบอก
เราต้องเอาไปเอาไปทำเมนูทอด
ทอดครับ
ทอดกรอบอย่างเงี้ย
ไทย
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับมิสเตอร์เกมนะครับสำหรับผมก็รู้จักกับมิสเตอร์เกมในฐานะเป็นพี่ชายนะครับผมเป็นพี่ชายของมิสเตอร์เกมวันนี้สนุกมากครับมิสเตอร์เกมครับขอบคุณมากนะครั
ครับ ครับผม คร
ั
บ
บสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคุดต่อ
ครับไปครับลุยครับยังไม่พอฮะ
ไปทอด